เป็นธรรมดาที่ยามค่ำคืนในเมืองหลวง ผู้คนยังไม่ได้หลับไหลไปกับความมืดที่ไม่ค่อยจะมืดสักเท่าไหร่ ก่อนคืนนี้จะผ่านไป ผมเก็บรวบรวมข้าวของที่กระจัดกระจาย เตรียมตัวสำหรับเช้าวันใหม่ เพื่อที่ว่าในตอนที่ผมออกเดินทางไปแล้ว ผมจะได้ไม่ลืมบางสิ่งไว้ข้างหลัง ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าผมจะมีส่วนร่วมในเส้นทาง ที่ผู้คนพร้อมใจกันออกมาในชั่วโมงที่เร่งด่วนแบบนี้ แต่ผมว่ามันก็เป็นสีสันที่เข้ามาท้าทายจิตใจของผมอยู่เหมือนกัน เพราะที่ผมทำได้จริงๆ ก็แค่อยู่อย่างนั้นต่อไป หน้าพวงมาลัย แน่นอนว่าบนทางด่วนนี้ดูจะไม่ค่อยด่วนสมชื่อสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองในแง่ดี ถ้าหากผมอยู่ข้างล่างนั่น ผมคงมองไม่เห็นตึกรามบ้านช่องและท้องฟ้า ที่มองดูแล้วเหมือนได้พักสายตา มันก็ดีอยู่เหมือนกัน สะพานแขวนกับตึกสูงๆที่อยู่ข้างกัน ทำหน้าที่เหมือนเป็นป้ายบอกทางที่ว่า ผมกำลังออกจากกรุงเทพแล้ว การก่อสร้างถนนแบบมาราธอนและปริมาณรถที่หนาแน่น ที่ผมผ่านมาราวๆหนึ่งชั่วโมงก่อน ทำให้ผมอยากแวะเข้าข้างทางและยืดเส้นยืดสายสักหน่อย เพื่อได้ชาร์จพลังก่อนแล้วค่อยเดินทางไปต่อ ผมเข้าสู่เขตจังหวัดเพชรบุรี เมืองที่มีทั้งเทือกเขาและชายทะเล ที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ผมตั้งใจจะแวะที่นี่เพื่อเก็บบรรยากาศก่อนผ่านไป
ครับ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงพอดี เราขับรถออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ราวๆเก้าโมง สิบโมง ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงกว่า มาถึงแถวนี้ อ่า เรียกว่าหาดปึกเตียนนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ก็เดี๋ยวคิดว่าจะเข้ามาแวะกินข้าวที่นี่ก่อน มันก็จะดูลึกลับซับซ้อนนิดนึง เพราะว่าท่าทางเราน่าจะไม่ค่อยมีคนได้เข้ามาที่นี่เท่าไหร่
การที่ผมได้ทำอะไรอย่างที่ใครๆพูดกันว่ายืนโง่ๆริมทะเล มันดูเหมือนจะจริงในคำพูดแบบนั้น เพราะหากไม่ได้สัมผัสตรงจุดที่ผมยืนอยู่ ก็คงเข้าใจไปได้ว่าความร้อนและลมแดดคงจะทำให้ใครต่อใครอยากวิ่งหลบหนีเพื่อไปให้ไกล แต่พอผมเข้ามายืนอยู่ใกล้ๆฟังเสียงคลื่นและคิดว่าโลกของผมมีอยู่เพียงตรงหน้าที่ผมเห็น มันทำให้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องอะไรมากมายสำหรับที่ผ่านมา ทะเลเองมันก็คงอยากบอกกับผมอยู่เช่นนั้น นั่นคือเสียงที่ผมได้ยินเมื่อคลื่นถูกซัดเข้าฝั่ง ผมใช้เส้นทางผ่านอำเภอหัวหิน เลยพอได้มีโอกาสดูบ้านเมืองสองข้างทาง แต่ผมไม่ได้หยุดแวะที่นี่ ผมมุ่งหน้าต่อไปยังอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบ ผมเคยได้ยินเกี่ยวกับวนอุทยานปราณบุรี ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่มีทั้งชายทะเล และส่วนที่เป็นทางเดินดูป่าชายเลน ที่มีความสงบร่มรื่นตลอดสองข้างทาง นั่นจึงเป็นที่หมายสำหรับผมในวันนี้
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วนอุทยานแห่งชาติปราณบุรีนะฮะ ก็เป็นสถานที่ที่ ค่อนข้างเงียบสงบ แนวอนุรักษ์ธรรมชาตินิดหนึ่ง ทางเดินที่นี่จะเป็นสะพานไม้ที่ถูกสร้างขึ้นประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะฮะลัดเลาะไปตาม เส้นทางป่าชายเลนนี้
เส้นทางเดิน ศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนที่ถูกสร้างขึ้นมาที่ วนอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะฮะเห็นได้ว่ามีความ เงียบสงบแล้วก็ ตลอดเส้นทางสองฝั่งข้างทางที่เราเดินอยู่เนี่ยจะเต็มไปด้วย รากของไม้โกงกางหรือว่าไม้ต่างๆนะฮะที่เป็นพืชพันธุ์ที่อยู่ ในป่าชายเลนนะฮะ หรือบางทีถ้าเรามองลงไปที่ดินเลนเราก็จะเห็นปูฮะปูพันธุ์ต่างๆมีทั้งสีฟ้าสีแดงฮะ คือมันเงียบสงบถึงขนาดที่ว่าเวลาที่เราเดินนะฮะตลอดเวลาเนี่ย เรามีเสียงลูกไม้หรือเสียง ใบไม้หล่นเนี่ย เรา จะได้ยินเสียงตลอดทางเดินของเราครับ ป่าชายเลนนั้นนับว่ามีความสำคัญ ทางระบบนิเวศวิทยาของ ท้องทะเลเป็นอย่างมากครับ เนื่องจากว่าสัตว์น้ำ ส่วนหนึ่งนะฮะก่อนที่ เขาจะออกไปยังท้องทะเลเนี่ย เขาก็จะมา ฟักตัวอ่อนของเขาไว้ที่ ป่าชายเลนแห่งนี้นะครับ เล่นเอาร้อนอยู่เหมือนกัน เดินป่าชายเลน ตอนช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ย ระยะทาง ราวๆกิโลเศษๆ ตู้ขายน้ำเย็น ผมรู้สึกดีใจที่เห็นมันตั้งอยู่ที่วนอุทยานแห่งนี้ ถึงแม้มันจะดูไม่ค่อยเข้ากับธรรมชาติแถวๆนี้อยู่บ้าง แต่จากการบวกลบคูณหารดูแล้ว ผมว่าแบบนี้มันก็ดีแล้ว ผมเดินทางต่อเพื่อหาที่พักสำหรับค่ำคืนนี้ จนกระทั่งมาถึงอำเภอสามร้อยยอด ที่มองไปทางไหนผมก็เห็นแต่ยอดเขาน้อยใหญ่เต็มไปหมด สมแล้วที่ได้ชื่อนี้มา การนั่งพักใต้ร่มไม้ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ มันไม่มีความหมายอะไรในแง่ของผลลัพธ์ เพียงแต่ผมรู้สึกได้ว่ามันเป็นการพักผ่อน การพักผ่อนที่ทำให้ความเหน็ดเหนื่อยจากภาระหน้าที่ หรือความคาดหวังของผู้คนที่สะสมมาในแต่ละช่วงเวลาถูกลบเลือนไป เปิดโอกาสให้ผมได้มีวันดีๆที่หาได้ไม่บ่อยนักในเมืองที่วุ่นวาย เช้าวันที่สองของการเดินทาง ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่าย ผมปักหมุดเส้นทางเพื่อไปยังสถานที่ขึ้นชื่อของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด บึงบัวแห่งทุ่งสามร้อยยอด พื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติโดยรอบได้เป็นอย่างดี น้ำจืดและน้ำกร่อยผสมผสาน กลายเป็นแอ่งน้ำขังขนาดใหญ่พร้อมพืชพันธุ์โอบล้อมด้วยเทือกเขาที่สวยงาม เล่าขานกันมาแต่โบราณ ว่าบึงบัวแห่งนี้เคยเป็นท้องทะเลมาก่อน เมื่อชาวทะเลล่องเรือสำเภามาและเกิดอับปางลง ผู้รอดชีวิต สามร้อย คน ได้กระจัดกระจายไปอยู่กันตามเกาะน้อยใหญ่ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งที่มาของชื่อเขาสามร้อยยอด เมื่อผมมองดูเทือกเขาที่อยู่เบื้องหน้าให้ความรู้สึกได้ว่า ตัวผมเองก็เป็นแค่เศษส่วนเล็กๆของโลกใบนี้ ไม่ได้มีความพิเศษเหนือสิ่งรอบตัว และนั่นคงเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผมเข้าใจอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้น น่าเสียดายที่ในวันนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ดอกบัวในบึงพร้อมใจกันผลิบาน แต่แม้อย่างนั้นก็ไม่ได้ทำให้ความกว้างใหญ่และหลากหลายด้วยนกและพืชพันธุ์ของที่นี่ดูน่าสนใจน้อยลง มันยังคงเข้าถึงง่ายและสวยงามในแบบที่เป็น เป็นไปตามสิ่งที่มันเป็น ธรรมชาติ ผมออกเดินทางไปต่อโดยเลือกถนนสายชนบท ถนนเส้นนี้มันทำให้การขับรถของผมเป็นมากกว่าการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจในตลอดเส้นทางที่ดูสับสนวกวน ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร และจะพาผมไปที่ไหนกันแน่ แต่เมื่อเวลาผ่านไปในวันข้างหน้า ในห้วงเวลาที่ยังมาไม่ถึง เมื่อผมมองตัวเองย้อนกลับมาในตอนนี้ มันอาจเป็นประสบการณ์ดีๆให้จดจำ ดูเหมือนว่าผมจะต้องแวะกินข้าวกลางวัน แต่ด้วยความที่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรและที่ไหน ร้านข้างทางที่มีรถจอดเรียงราย และป้ายใหญ่สีแดงที่สะดุดตา ผมจึงขอแวะที่นี่ ผมขับรถเลียบไปตามชายฝั่ง ที่ในวันนี้ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นัก แต่ผมก็ยังรับรู้ได้ถึงสัมผัสของชีวิต ที่สามารถเป็นไปได้ทุกอย่างเมื่อมองไปที่สุดขอบฟ้า ไม่ใช่เพียงแค่น้ำและผืนทราย แต่มันคือความเป็นไปของอะไรก็ได้ ช่วงบ่ายผมเดินทางมายังหาดเขากะโหลก ชายหาดเงียบสงบที่ถูกโอบล้อมด้วยเขากะโหลก ทางตอนใต้ของปากน้ำปราณบุรี เมื่อเดินเลียบชายฝั่งมาทางขวามือ ก็จะพบกับทางขึ้นไปยังจุดชมวิวของยอดเขากะโหลก จากป้ายบอกทางไปทางขวาอีกสามร้อยเมตร ก็จะถึงจุดชมวิวเขากะโหลก ทางขึ้นสูงชัน แต่ก็มีก้อนหินและต้นไม้ระหว่างทางให้ใช้เกาะเกี่ยวปีนป่ายเพื่อไปต่อได้ไม่ยากนัก บางทีก็พบพื้นที่ราบเพื่อให้หยุดพักมองดูวิวข้างทาง เมื่อเห็นสิ่งที่ต้องเจอ ผมเผลอถามตัวเองโดยไม่ตั้งใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ทั้งๆที่จริงแล้ว ผมไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากมาย สิ่งที่ต้องทำก็มีแค่ก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว แค่ก้าวเล็กๆ มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมไปถึงข้างบนได้
เหนื่อยมากครับ ตามป้ายเนี่ยเขียนว่าอีกสามร้อยเมตร แต่ว่าความรู้สึกตอนนี้เนี่ยเหมือนสามกิโลเมตรเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในจุดที่เป็นจุดเกือบจะสูงสุดนะครับของเขากะโหลกแห่งนี้นะฮะได้เหงื่อพอสมควรเลยครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดชมวิวของเขากะโหลกแล้วนะฮะ จุดชมวิวตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมองไปเห็นเ เส้นขอบฟ้านะฮะอยู่ไกลออกไปสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ปีนขึ้นมาเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้นประมาณสามร้อยเมตรนะฮะจากจุดล่างก็ถือว่าเป็นระยะที่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะกำลังพอดีพอดีนะฮะเดิมทีเนี่ยบริเวณนี้นะฮะ ชาวประมงที่เขาออกเรือไปเนี่ยเขาก็จะใช้จุดสังเกตนะฮะก็คือบริเวณชายฝั่งนะฮะเกาะตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปของหัวกะโหลก เป็นจุดที่เขาใช้ในการจดจำนะฮะเวลามีคลื่นลมพายุอะไรเงี้ยฮะจนกระทั่งต่อมาทางการเนี่ยเขาได้เข้ามาดูแลพื้นที่นะฮะก็มีการตั้งหน่วยงานที่ดูแลรักษานะฮะเนื่องจากเห็นถึงศักยภาพของจุดนี้นะฮะก็มีการเปลี่ยนชื่อใหม่ฮะเป็น วนอุทยานท้าวโกษานะฮะเนื่องจากว่าชื่อเขากะโหลกเนี่ยอาจจะ ฟังดูน่ากลัวนิดนึง นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวสามร้อยหกสิบองศารอบจุดที่ผมยืนอยู่นะฮะ
ผมเข้าใจไปว่าตอนที่ขึ้นมานั้นใช้แรงเยอะเพราะขึ้นไปยังที่สูง เวลาที่กลับคงจะเดินลงได้แบบสบายๆ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าผมต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งกว่าตอนที่ขึ้นมาเสียอีก หลังจากพักเอาแรงแล้วก็มาถึงปัญหาสำคัญที่ไม่ว่าใครก็คงหนีไม่พ้น เย็นนี้กินอะไรดี ผมจึงออกมายังถนนคนเดินปากน้ำปราณบุรี สถานที่ที่มีของกินสตรีทฟู้ดแบบง่ายๆ ให้เลือกตามชอบตลอดข้างทางเดิน กว่าจะเลือกได้ก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่หลายรอบเหมือนกัน แต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของการที่ไม่ได้เลือกมาแต่แรกว่าต้องการอะไร แค่เดินไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเจอที่ชอบ และผมก็คงต้องบอกลาปราณบุรี สองวันที่นี่ทำให้ผมได้พบกับธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์ไว้ให้ผู้เดินทางมาเยี่ยมเยือนได้สัมผัส เมืองเงียบสงบและผู้คนที่เป็นกันเอง ทำให้เรื่องราวต่างๆกลายเป็นประสบการณ์ดีๆที่น่าจดจำ หากมีโอกาสผมก็ต้องกลับมาอีกอย่างแน่นอน